สวัสดีครับพบสู่รายการไอ Channel นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว วันนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันก็ขอโทษนะ ก็ตัวนี้ไม่รู้อยู่ก็เป็น Star Wars Episode สาม ก็ขอสู่เลย โอเค ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเป็นลูกน้องของไอ้ โบบ้าหรือว่าเจงโก้นะ ก็ได้ในสามเซตนั้นก็ไอตัวนี้แหละ ที่งงอยู่ ตัวอะไรเอามาทำอะไร อ่าคราวนี้ไม่เรียกสปอนเซอร์แล้วนะ <laughs> สปอนเซอร์ใจดี ก็ นี่แล้วก็มาดูกันเลยที่ articulation กันเลยนะครับ บอกตรงๆก็คือหัวหมุนไม่ได้นะครับ หมุนได้นิดหน่อย เพราะว่ามันมีสายยางรัดอยู่นะครับ เราถอดสายยางก็ติดไปด้วยนะครับ ก็คือหมุนได้นิดหน่อย แขนขึ้นลงได้ศอกเข้าออกได้ไม่มีไบเซปนะ มือหมุนได้ มือสวยมาก ผมชอบแฮสโบสมัยตอนนั้นมากเลยสองพันสอง สองพันสิบสองเนี่ย ช่วงตัวหมุนได้ มีผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมนิดหน่อย ผมไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่ ตรงขาไม่มีอะไรตรงน่องบนนะ แล้วก็เข้าออกได้ double joint มั้ง เท้าก็ขึ้นลงได้ double joint เปล่าอ๋อ ball socket มั้ง ไม่รู้สิเพราะใช้ ball socket เปล่า โอเค ดูที่รายละเอียดกัน รายละเอียดเรื่องนี้ผมชอบมาก นะ ก็เป็นสีน้ำตาลตรงเนี้ยก็สวยดีนะ เหมือนไปสู้รบมามีสีดำนะ แล้วก็ก็สวยทุกอย่าง มันสวยทุกอย่าง มันแบบสวยทุกอย่าง ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้มีใครขอ ถ้าใครอยากขออะไรก็ขอได้ ให้ดีเลยที่ accessory นี่ก็เป็นอะไรไม่รู้ มันเป็น อะไรเสียบแทงมั้ง มันเหมือนธูปยังไงไม่รู้ตรงเนี้ยดูสิ เหมือนธูป ธูป ธูป ธูปจ้ากัปตัน แอะ นี่ก็เป็นขวาน pickaxe ใช่เปล่า ไม่รู้ นี่ก็ขวานนะ ก็ตัดคอได้ ตัดคอ ใช้สปอนเซอร์ดีกว่า ตีหัว <laughs> วันนี้ใจดีหน่อย ก็ ไม่ได้มีอะไรกับตัวนี้นะ เพราะว่าประวัติผมไม่รู้เลยสักนิดเดียวนิดเดียว ไม่รู้จักชื่ออีกตั้งหาก แต่รู้น่าจะเป็นพวกลูกน้องใครแหละ โอเค ขอจบ ด้วย ท่านี้นะ เออแขนหลุด มา ตรงนี้ออกไป เอ เอฟ เอา <laughs> ทุจ้า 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 โอเค อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับ ก็ไม่ต้องมาแชร์ ไม่อยากเอาอะไร โอเค ครับ สวัสดีครับ